สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 790 เป็นความจริงท่านอาวุโส เรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนกล่าวกับศิษย์ที่มาจากเมืองชงซันด้วยตัวเอง ศิษย์ฝ่ายในคนนั้นพยักหน้ากล่าวย้ำ ดี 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 หลิวฮ่วนถึงกับระเบิดคำดีออกมา3ครั้งติดโดยไม่สนใจศิษย์ฝ่ายในค่อยกล่าวสืบต่อ เจ้าไปลอบติดตามความเคลื่อนไหวต้วนหลิงเทียนเอาไว้แล้วรีบมารายงานข้าทันทีหากมีใดเปลี่ยนแปลง ได้ ถึงแม้ศิษย์ฝ่ายในคนนี้จะไม่ใช่ศิษย์ของหลิวฮ่วนแต่มันก็จงรักภักดีกับหลิวฮ่วนไม่น้อยเพราะมันเป็นคนที่หลิวฮ่วนชุบเลี้ยงไว้ใช้งาน ด้วยศิษย์พวกนี้ทำให้หลิวฮ่วนได้รับทราบความเป็นไปของศิษย์ทั้งหลายในฝ่ายในอยู่เสมอ ต้วนหลิงเทียนคิดเดินทางออกจากสำนักกลับบ้านเกิดเพียงลำพัง หากมันไปคนเดียวก็นับว่าเป็นโอกาสทองของข้า หลิวฮ่วนกล่าวพึมพำลูกตาทอแสงสว่างโรจน์ ท่านผู้อาวุโสหลิวฮ่วน ตอนนี้เองคนศิษย์รับใช้อีกคนของหลิวฮ่วนก็เร่งรุดเข้ามารายงานท่านผู้อาวุโสเจ้าเฟิงออกจากการปิดด่านบ่มเพาะแล้วขอรับ อาวุโสเจ้าเฟิง หลังได้ยินคำรายงานของศิษย์ฝ่ายในคนนี้สองตาหลิวฮ่วนทอประกายวูบวาบขึ้นมาอีกครั้งทันทีมันไล่ศิษย์ฝ่ายในคนนั้นให้ออกไปค่อยเผยรอยยิ้มแสแยะอาวุโสเจ้าเฟิงกลับออกมาได้พอเหมาะพอเจาะนักหรือสวรรค์จักเป็นใจให้ข้าฆ่าต้วนหลิงเทียนแล้วจริงๆ เจ้าเฟิงนั้นเป็นอาวุโสฝ่ายในคนหนึ่งของสำนักจันจันแสง อย่างไรก็ตามหากเทียบกับมันแล้วอาวุโสเจ้าเฟิงยังแข็งแกร่งกว่ามันมาก พลังฝีมือของอาวุโสเจ้าเฟิงนั้นติด1 ใน 3ของอาวุโสฝ่ายในที่แข็งแกร่งที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตอนนี้อีกฝ่ายออกจากการปิดด่านบ่มเพาะมามิพ้นต้องบรรลุถึงครึ่งก้าวเซียนแล้วแน่แท้ ถึงจะไม่บรรลุถึงขอบเขตดังกล่าวแต่พลังฝีมือก็ต้องก้าวหน้าขึ้นไม่เบา นอกจากอาวุโสฝ่ายในแล้วเจ้าเฟิงยังมีอีกฐานะหนึ่ง มันเป็นอาจารย์ของศิษย์ฝ่ายนอกเฟิงฟ่าน ผู้ที่เคยอยู่ในอันดับ 99 ของรายนามปฐพี เฟิงฟ่านนั้นด้วยวาจายุยงของโจฉีทำให้อีกฝ่ายส่งสารท้าประลองเป็นตายถึงต้วนหลิงเทียนสุดท้ายก็ตกตายคามือต้วนหลิงเทียนในการประลอง อย่างไรก็ตามเพราะโจฉีตกตายไปเรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่องราวลึกลับยากที่ใครจะล่วงรู้ ทว่าการที่เฟิงฟ่านตกตายด้วยน้ำมือของต้วนหลิงเทียนก็เป็นความจริงที่ไม่อาจหลบเลี่ยง และก็เป็นความจริงที่ไม่อาจโต้แย้งเรื่องที่เฟิงฟ่านเป็นศิษย์รักของอาวุโสเจ้าเฟิง ดังนั้นหลังจากที่หลิวฮ่วนรู้ว่าเจ้าเฟิงออกจากการปิดด่านมันก็รีบไปหาอีกฝ่ายทันที ขอแสดงความยินดีด้วยอาวุโสเจ้าเฟิงครั้งนี้ท่านคงก้าวหน้าขึ้นมิน้อยใช่หรือไม่ หลิวฮ่วนที่มาถึงคฤหาสน์ของอาวุโสเจ้าเฟิงก็เร่งรุดเข้ามาแสดงความยินดีอย่างกระตือรือร้น เจ้าเฟิงนั้นเป็นชายชราที่ใบหน้ายังแลดูอ่อนวัยผมขาวแก้มแดงกลิ่นอายทั่วกายแลดูไม่ธรรมดา อย่างไรก็ตามเทียบกับอาการกระตือรือร้นของหลิวฮ่วนอาวุโสเจ้าเฟิงกลับสงบกว่ามากทีท่าเย็นชาห่างเหินพานให้ผู้คนอยากออกห่างนับพันลี้อาวุโสหลิวฮ่วน เร่งรุดมาหาข้าทันทีที่ออกด่านแบบนี้ข่าวสารท่านนับว่าไม่เลวเลย มิกล้า หลังจากได้ยินคำนี้ของเจ้าเฟิงหลิวฮ่วนก็ค่อยๆลดสีหน้ายินดีเป็นเคร่งขรึมสุดท้ายค่อยกล่าวด้วยความทอดถอนใจอาวุโสเจ้าเฟิงข้ามิได้มาหาท่านก็นับเป็นปีได้แล้ว แต่ที่ข้ามาคราวนี้เพราะข้ามิอาจไม่มา หืมเจ้ามีธุระอะไรกับข้างั้นหรือ เจ้าเฟิงมองถามหลิวฮ่วนแม้น้ำเสียงจะยังคงเรียบเฉยแต่เผยให้เห็นความสนใจใคร่รู้ไม่น้อย อาวุโสเจ้าเฟิงท่านเพิ่งออกจากการปิดด่านคงยังมิทราบเรื่องที่เฟิงฟ่านถูกผู้คนสังหารตกตายแล้วใช่หรือไม่ หลิวฮ่วนกล่าวค่อยระบายลมหายใจออกมาอีกรอบ เจ้าว่าอะไร วาจานี้ของหลิวฮ่วนทำให้สีหน้าท่าทางเจ้าเฟิงเปลี่ยนไปทันใดไม่อาจคงความสงบอยู่ได้เจ้าบอกว่าเฟิงฟ่านถูกฆ่าตายแล้ว ใช่ หลิวฮ่วนพยักหน้า ใครมันเป็นใครมันเป็นใคร เจ้าเฟิงเฝ้าถามซ้ำหลายครั้งหลายคราน้ำเสียงเยียบเย็นปานหล่มน้ำแข็งกลิ่นอายอำมหิตเริ่มแผ่ออกมาทั่วกาย เมื่อแลเห็นถึงโทสะอารมณ์ที่ลุกโหมของเจ้าเฟิงหลิวฮ่วนลอบยิ้มยินดีในใจ ยิ่งเจ้าเฟิงให้ความสำคัญเฟิงฟ่านมากเท่าไหร่ มันยิ่งพึงใจมากเท่านั้น เฟิงฟ่านนั้นถูกสังหารด้วยน้ำมือศิษย์ฝ่ายนอกนามว่าต้วนหลิงเทียนที่เพิ่งเข้าสำนักมาเมื่อเกือบปีที่แล้ว หลิวฮ่วนตอบ เพิ่งเข้าร่วมสำนัก ได้ยินวาจานี้ของหลิวฮ่วนสีหน้าเจ้าเฟิงมืดลงทันใดมองถามหลิวฮ่วนเสียงเย็นทันทีเจ้ากล่าวเล่าเรื่องราวให้ข้าฟังโดยละเอียด ข้าอยากรู้เรื่องราวทั้งหมด หลิวฮ่วนพยักหน้ารับคำก่อนที่จะเริ่มเล่าเรื่องราวการท้าประลองเป็นตายระหว่างต้วนหลิงเทียนกับเฟิงฟ่าน สุดท้ายก็เล่าถึงเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนฆ่าเฟิงฟ่านตายกับมือ ในระหว่างที่เล่าหลิวฮ่วนสังเกตเห็นได้ชัดถึงโทสะอารมณ์ที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆของเจ้าเฟิง มันมีความเป็นมาอย่างไร อย่างไรก็ตามเจ้าเฟิงเองก็เป็นผู้อาวุโสฝ่ายในของสำนักจันจันแสงมานาน มันจึงกล่าวถามเรื่องสำคัญออกมาเสียงเย็นทว่าวาจานี้กลับดังเสมือนฟ้าร้องในหูหลิวฮ่วน มันมาจากจวนเจ้าเมืองชังซันและเป็นศิษย์ของฟางหุยเจ้าเมืองชงซัน หลิวฮ่วนกล่าว จวนเจ้าเมืองชงซันศิษย์ฟางหุย เจ้าเฟิงได้ยินคำนี้ก็มองเพ่งหลิวฮ่วนด้วยทันที หลิวฮ่วนหากข้าจำมิผิดฟางหุยเจ้าเมืองชงซันนั่นดูเหมือนจักเป็นศัตรูของเจ้าใช่หรือไม่ใช่ หลิวฮ่วนพยักหน้าค่อยกล่าวออกด้วยความรู้สึกผิดอาวุโสเจ้าเฟิงเรื่องนี้กล่าวไปแล้วข้าก็มีส่วนผิด หากข้าไม่ปล่อยให้ฟางหุยมีชีวิตอยู่มันคงไม่มีวันได้รับสิทธิ์อย่างต้วนหลิงเทียนและคงมิแนะนำต้วนหลิงเทียนให้มาเข้าร่วมสำนักจันจรัสแสง หากต้วนหลิงเทียนไม่มาสำนักจันจันแสง เฝิงฟ่านคงไม่ต้องตาย วาจาหลิวห้วนนี้แม้จะเป็นดั่งมาล่าช้าแต่มันก็หมายความตามนั้นจริงๆมาสายเกินไปทุกอย่างจบไปแล้ว เรื่องเก่าไม่ต้องกล่าวถึงแล้ว ลูกตาเจ้าเฟิงเปี่ยมล้นไปด้วยเจตนาฆ่าฟันคล้ายจะฉีกร่างต้วนหลิงเทียนให้เป็นชิ้นๆหากอีกฝ่ายอยู่ต่อหน้ามันตอนนี้ ฉากนี้ทำให้หลิวห้วนโล่งใจไม่น้อย มันกังวลอยู่มากว่าหลังจากเจ้าเฟิงฟังเรื่องแล้วแล้วจะถูกใจอัจฉริยภาพของต้วนหลิงเทียนจนคิดรับต้วนหลิงเทียนเป็นศิษย์ล้มเลิกความแค้นที่อีกฝ่ายฆ่าเฟิงฟ่าน ทว่าตอนนี้คล้ายมันจะกังวลไปเองอย่างเสียเปล่า อาวุโสเจ้าเฟิงถึงแม้ท่านจะร้อนใจอยากล้างแค้นให้เฟิงฟ่านอย่างไรก็ตามตอนนี้ ต้วนหลิงเทียนผู้นั้นมันไม่ได้เหมือนตอนเข้าร่วมสำนักใหม่ๆแล้วข้ากลัวว่าต่อให้เป็นเจ้าสำนักเองตอนนี้หากพบมันก็จำต้องเกรงใจมันไม่น้อย หลิวห้วนกล่าว ท่านเจ้าสำนักยังต้องเกรงใจเมื่อพบมัน เจ้าเฟิงชักสีหน้าสงสัยกล่าวถามออกไปเสียงเข้มทันทีท่านผู้เฒ่าคนใดคนหนึ่งรับมันเป็นศิษย์ปิดสำนักงั้นเหรอ ศิษย์ปิดด่าน ศิษย์ปิดสำนักศิษย์คนสุดท้ายที่จะถ่ายทอดทุกสิ่งและมอบทุกอย่างให้ นี่เป็นความคิดแรกที่แวบขึ้นมาในหัวของเจ้าเฟิง มิใช่เช่นนั้น หลิวห้วนส่ายหัวไปมา หากมิใช่เช่นนั้นใหญ่ท่านเจ้าสำนักต้องเกรงใจมัน เจ้าเฟิงขมวดคิ้ว ข้าเองก็มิรู้ว่าต้นหลิงเทียนมันไปทำอีท่าไหนถึงกลายเป็นที่ถูกใจของอาวุโสป่ายลี่ได้ หลิวห้วนถอนหายใจหาไม่แล้วข้าคงลงมือสังหารมันเพื่อล้างแค้นให้เฟิงฟ่าน โดยที่มิต้องรอให้อาวุโสเจ้าเฟิงออกจากการปิดด่านบ่มเพาะ ล้างแค้นให้เฟิงฟ่าน เจ้าเฟิงมองลึกไปยังหลิวห้วนข้าคิดว่าเจ้ากลัวว่ามันจะเติบโตขึ้นจนกลับกลายเป็นยอดฝีมืออันแข็งแกร่งและช่วยฟางหุ้ยเล่นงานเจ้าเสียมากกว่า เจ้าถึงได้ร้อนใจอยากฆ่ามันเพื่อตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลม มันเองก็รู้เรื่องระหว่างฟางหุ้ยกับหลิวห้วนดี หลิวห้วนเผยยิ้มแย่ๆออกมาแต่มันรู้ดีว่าไร้ประโยชน์ที่จะไม่ยอมรับ เช่นนั้นแล้วตอนนี้อาวุโสไปลี่รับมันเป็นศิษย์ไปแล้วงั้นหรือดูเหมือนว่ามันจะน่าประทับใจมิใช่น้อยถึงงอได้รับความโปรดปรานจากอาวุโสไปลี่ขนาดนี้ ในบรรดาอาวุโสฝ่ายในของสำนักจันจันแสง มีป่ายลี่หงคนเดียวที่แซ่ป่ายลี่ ดังนั้นพอได้ฟังคำของหลิวห้วนเจ้าเฟิงจึงตระหนักได้ทันทีว่าต้วนหลิงเทียนมีสัมพันธ์กับป่ายลี่หง แน่นอนว่าที่มันนึกได้ก็คือเรื่องที่ป่ายลี่หงรับต้วนหลิงเทียนเป็นศิษย์เท่านั้น สำหรับป่ายลี่หงแล้วมันก็ยำเกรงคนผู้นี้ไม่น้อย มันมิได้ถูกอาวุโสป่ายลี่ยอมรับเป็นศิษย์ หลิวห้วนส่ายหัว มิได้รับเป็นศิษย์ เจ้าเฟิงได้ยินเรื่องนี้ก็อดไม่ได้ที่จะโล่งใจเพราะมันเองก็ไร้ความกล้าจะต่อกรกับป่ายลี่หง พลังฝีมือของมันแม้จะจัดอยู่ใน3อันดับแรกของอาวุโสฝ่ายในแต่ป่ายลี่หงนั้นคืออันดับหนึ่งมาโดยตลอด ถึงแม้ตอนนี้พลังฝีมือมันจะก้าวหน้าไม่น้อยแต่น่ากลัวว่าหากให้ท้ามันก็กล้าท้าสู้ได้แต่อันดับที่2เท่านั้น สำหรับป่ายลี่หงนั้นมันไม่กล้าท้าเลย หากไม่ใช้ศาสตราเซียนอะไรเพียงประลองกันมือเปล่ามันก็มั่นใจว่าสามารถรับมือป่ายลี่หงได้ แต่หากใช้ศาสตราเซียนหลักก็มันรู้ตัวว่าไม่ใช่คู่มือป่ายลี่หงแม้แต่น้อย นั่นเพราะศาสตราเซียนของป่ายลี่หงนั้นมีอาคมเซียนระดับ3ดาวจารึกไว้ถึง3อาคม ยามอีกฝ่ายใช้ศาสตราพร้อมเปล่งอานุภาพอาคมเซียน มันไม่อาจต้านทานได้ เห็นเจ้าเฟิงโล่งใจหลิวฮ่วนพลันยิ้มออกมาอย่างขื่นขมถึงอาวุโสป่ายลี่จะมิได้รับมันเป็นศิษย์ แต่อาวุโสป่ายลี่ก็รับมันเป็นศิษย์ในนามอาจารย์เช่นนั้นต้วนหลิงเทียนจึงกลายเป็นศิษย์น้องของอาวุโสป่ายลี่ ต้องกล่าวเลยว่าวาจาดั่งระเบิดลงครั้งนี้ของหลิวฮ่วนทำให้เจ้าเฟิงถึงกับตกใจไม่น้อยสักพักกว่าจะฟื้นคืนความรู้สึก ต้วนหลิงเทียนที่ฆ่าศิษย์มันอย่างเฝิงฟ่านเป็นศิษย์น้องป่ายลี่หง ต้วนหลิงเทียนย่อมไม่ได้รู้ตัวเลยว่าตอนนี้หลิวฮ่วนมาหารือกับอาวุโสฝ่ายในอีกคนเพื่อวางแผนฆ่าเขา หากเขารู้คงได้ปลื้มใจไม่น้อย ศิษย์ฝ่ายในที่ทำให้อาวุโสฝ่ายในสองคนร้อนรนหาหนทางฆ่าเรื่องพันนี้ไหนเลยยังเคยเกิดขึ้นบนสำนักจันจันแสงถึงแม้เขาอาจไม่ได้เป็นคนสุดท้ายแต่ก็นับเป็นคนแรกตลอดทั้งประวัติศาสตร์ของสำนักจันจันแสง ไม่กี่วันก่อนออกเดินทางต้วนหลิงเทียนก็ออกไปยังฝ่ายนอกเพื่อบอกหลิงอวินกับฉงหูนอกจากนั้นยังไปบอกกล่าวกับอาวุโสฟ่านเฉียนแจ้งทั้งหมดให้รู้ว่าเขากำลังจะเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อจัดการธุระบางอย่าง อาวุโสฟ่านเฉียนนั้น เป็นอาวุโสฝ่ายในที่ต้วนหลิงเทียนพบในศาลาอุทิศ หลังจากนั้นก็เป็นอาวุโสฟ่านเฉียนที่พาเขาไปพบป่ายลี่หง อาวุโสฟ่านเฉียนก็นับว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ต้วนหลิงเทียนรู้จักในสำนักจันจรัสแสง ศิษย์น้องให้ข้ากลับไปกับเจ้าด้วยเถอะ ป่ายลี่หงกลับเป็นคนสุดท้ายที่รู้เรื่องนี้ในบรรดาคนที่เขารู้จักทั้งหมด หลังจากทราบแผนการเดินทางกลับบ้านเกิดของต้วนหลิงเทียนป่ายลี่หงก็กังวลไม่น้อยเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนจะเดินทางกลับไปเพียงลำพัง ศิษย์พี่ไม่ต้องลำบากแล้วข้ากลับคนเดียวได้ ต้วนหลิงเทียนหัวเราะ มิได้ มันอันตรายเกินไปข้าจะไปกับเจ้าด้วย ป่ายลี่หงส่ายหัวยืนกรานจะตามไปด้วยให้ได้ อย่างไรก็ตามแม้ป่ายลี่หงจะยืนกรานเพียงใดสุดท้ายก็ถูกต้วนหลิงเทียนเกลี้ยกล่อมได้สำเร็จ นั่นเพราะต้วนหลิงเทียนแสดงด่านพลังฝึกปรือสู่เซียนขั้นสมบูรณ์แบบให้ป่ายลี่หงรู้กระทั่งเผยปราณแท้ก่อลักษณ์สรรพสัตว์ให้อีกฝ่ายชมดู มังกรเทพยาห้ากรงเล็บที่บังเกิดจากปราณแท้ก่อลักษณ์สรรพสัตว์ของต้วนหลิงเทียนกลับระเบิดทำลายสัตว์ที่เกิดจากปราณแท้ของป่ายลี่หงได้ในการลงมือครั้งเดียว เรื่องนี้ย่อมทำให้ป่ายลี่หงตกตะลึงเป็นธรรมดา แต่เดิมความก้าวหน้าของต้วนหลิงเทียนที่ทะลวงมาถึงสู่เซียนขั้นสมบูรณ์แบบก็ทำให้มันตกตะลึงมากแล้ว ตอนนี้พอเห็นสัตว์ปราณของมันกลับถูกสัตว์ปราณของต้วนหลิงเทียนระเบิดทำลายได้ง่ายดายมันยิ่งน่าเหวอไปกันใหญ่ หากสัตว์ปราณของมันก่อเกิดจากจินตนาการก็แล้วไปทว่าสัตว์ปราณที่เกิดจากปราณแท้ก่อลักษณ์สรรพสัตว์ของมัน ก็มีหลักฐานเสมือนของต้วนหลิงเทียนแก่นแท้โลหิต ในฐานะที่มันเป็นถึงปรมาจารย์จารึกเซียนย่อมมีช่องทางรับแก่นแท้โลหิตของสัตว์เซียนอยู่บ้าง ศิษย์น้องสัตว์ปราณของเจ้าใช่มังกรเทพยดาในตำนานหรือไม่ ป่ายลี่หงสูดลมหายใจเข้าลึกๆค่อยกล่าวถามออกมาด้วยความตื่นตระหนก มันเคยได้ยินเรื่องมังกรเทพยดามาบ้างแต่ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเลย ตอนแรกทันทีที่ต้วนหลิงเทียนใช้ปราณแท้ก่อลักษณ์สรรพสัตว์สร้างมังกรปราณมีสภาพขึ้นมามันก็ตกใจนัก และพริบตาแรกที่เห็นร่างสัตว์ปราณตัวเขื่องในหัวมันก็ทอประกายวาบด้วยความคิดหนึ่งว่าสิ่งมีชีวิตนี้กลับละม้ายคล้ายลักษณะของสัตว์เซียนชนิดหนึ่งที่มันเคยอ่านพบในบันทึก มังกรพลังมีสภาพที่ควบรวมจากปราณแท้ของต้วนหลิงเทียนกลับมีลักษณะเหมือนมังกรเทพยดาที่มันอ่านเจอแทบทุกประการไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตาม ใช่ ต้วนหลิงเทียนยิ้มรับพร้อมพยักหน้า ศิษย์น้องนั่นหมายความว่าเจ้าเคยได้รับแก่นแท้โลหิตของมังกรเทพยดามางั้นเหรอ ในสายตาของป่ายลี่หย่อมพระหยอบประกายอิจฉาขึ้นมาเป็นธรรมดาแน่นอนว่ามันไม่ได้อิจฉาริษยาแต่อย่างไรเพียงอยากได้บ้างก็เท่านั้นและมันยังเต็มไปด้วยความยินดีต่อต้วนหลิงเทียนจากใจศิษย์น้องนับว่าเจ้ายอดเยี่ยมนัก กลับได้รับแก่นแท้โลหิตของมังกรเทพยามาเช่นนี้ข้าได้ยินมาว่ามันเป็นถึงเจ้าแห่งสัตว์เซียนทั้งปวง ถึงแม้มันจะสงสัยถึงขั้นคันหัวใจยากจะเกาว่าต้วนหลิงเทียนไปทำอีท่าไหนถึงได้รับแก่นแท้โลหิตมังกรมา แต่มันก็ระงับเอาไว้ไม่ถาม ทุกคนล้วนมีความลับเป็นของตัวเอง ได้ยินคำของป่ายลี่หงต้วนหลิงเทียนเพียงยิ้มบางๆไม่ได้พูดอะไร ตอนนี้เขาตระหนักว่าป่ายลี่หงยังไม่ล่วงรู้อีกเรื่องว่ามังกรที่เขาสร้างขึ้นมาจากปราณแท้ก่อลักษณ์สรรพสัตว์นั้นมันเป็นมังกรเทพยดาห้ากรงเล็บ ดูเหมือนศิษย์พี่จะยังไม่รู้ว่ามังกรเทพยดาเองก็มีแบ่งระดับชั้นสูงต่ำด้วย ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าว ผู้ที่ควรกล่าวคำอำลาก็ไปกล่าวคำลามาหมดแล้วเขาจึงออกเดินทางจากสำนักจันจันแสงทันทีหลังผ่านไปอีก2 วันเริ่มออกเดินทางมุ่งหน้ากลับไปยังเกาะป้านเยเว่ ป่ายลี่หงออกมาส่งต้วนหลิงเทียนที่ประตูหน้าสำนักศิษย์น้องข้าจักเฝ้ารอการกลับมาของเจ้าถึงตอนนั้นเจ้าก็นำคู่มั่นทั้งสองของเจ้ากลับมาให้ข้ารู้จักด้วยยอเลย สตรีที่เป็นคู่มั่นของเจ้าได้ข้าเชื่อว่ามิได้ธรรมดาเป็นแน่ เช่นนั้นศิษย์พี่ต้องเตรียมของขวัญไว้รอต้อนรับแล้ว ต้วนหลิงเทียนหัวเราะ ไม่ใช่แค่ของขวัญ2 ชิ้นหรือไรยังจะนับเป็นอะไรได้ ป่ายลี่หงกล่าวอย่างไม่สะทกสะท้าน ศิษย์พี่ข้ากลัวว่าจะไม่ใช่แค่2แต่ต้องเป็น4ต้วนหลิงเทียนยิ้ม หืม4 ชิ้นหรือ ป่ายลี่หงมองถามด้วยความแปลกใจมีเจ้ามีคู่มั่น2 คนหรือไร ข้าลืมบอกท่านไปว่าคู่มั่นทั้งสองของข้าล้วนตั้งครรภ์แล้วกลับไปครานี้ลูกข้าน่าจะคลอดพอดี ต้วนหลิงเทียนหัวเราะ เฮ้ยเรื่องสำคัญถึงเพียงนี้ไฉนเจ้าเพิ่งบอกข้าเล่า ป่ายลี่หงกล่าวออกมาด้วยความไม่พอใจเช่นนั้นเอาอย่างนี้เถอะให้ข้ากลับไปพร้อมกับเจ้าเลยดีกว่าไม่เพียงแต่จะช่วยปกป้องเจ้าระหว่างทางข้ายังจะได้เห็นหน้าหลานทั้งสองเร็วๆศิษย์พี่ท่านไม่ต้องรีบขนาดนั้นเดี๋ยวข้ากลับมาก็พาพวกนางพร้อมลูกมาให้ท่านเจออยู่ดี ต้วนหลิงเทียนหัวเราะ ในอดีตที่เขาไม่ได้พาคู่มั่นอย่างเคอเอ๋อกับลี่เฟยมาด้วยนั้นเพราะเขาไม่มีที่พักเป็นหลักแหล่งในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าเขาจึงไม่อาจกระเตงพวกนางมาเผชิญความลำบากได้ ทว่าตอนนี้เขามีสำนักจันจันแสงแล้วย่อมมีที่ให้สาวน้อยทั้งสองอยู่ได้อย่างปลอดภัย ด้วยมีป่ายลี่หงอยู่ด้วยทั้งหมดสมควรปลอดภัยไร้เรื่องราวในสำนักจันจันแสง เช่นนั้นเจ้าก็ต้องรีบกลับมาโดยเร็วข้ากังวลอยากเห็นหน้าหลานทั้งสองที่กำลังจะเกิดแทบตายแล้ว ป่ายลี่หงกล่าว ขอศิษย์พี่โปรดวางใจข้าต้องพาพวกนางพร้อมลูกมาหาท่านแน่ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าให้ป่ายลี่หงก่อนที่จะพุ่งร่างเหินขึ้นฟ้าไปทันที เมื่อเห็นแผ่นหลังของต้วนหลิงเทียนหายลับไปจากสายตาป่ายลี่หงก็มองขอบฟ้าไกลตาต่ออีกพักหนึ่ง สุดท้ายค่อยเดินกลับเข้าสำนักจันจันแสงด้วยประกายตาวูบวาบ มันไม่ได้เดินกลับคฤหาสน์ที่พักของมันแต่อย่างไรแต่มาถึงคฤหาสน์หลังหนึ่ง ถึงแม้คฤหาสน์หลังนี้จะไม่ใช่ของมัน แต่ยามมันเดินเข้ามาก็ไม่มีใครกล้าหยุดขวางแม้แต่คนเดียว ข้ารับใช้ในคฤหาสน์นี้ไหนเลยจะมีความกล้าขวางทางมัน อาวุโสป่ายลี่มีทราบลมอันใดหอบท่านมาหาข้าถึงที่นี่ได้ ทันใดนั้นเองมีร่างหนึ่งก้าวออกมาต้อนรับป่ายลี่หงด้วยรอยยิ้มพร้อมประสานมือคารวะอย่างมากมายารยาท คนผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นหลิวฮ่วน หลิวฮ่วนนั้นแม้มีท่าทียินดีที่ได้ต้อนรับทว่าลึกลงไปในแววตากลับเผยประกายเย็นเยือกออกมาวูบหนึ่งคล้ายไม่แปลกใจถึงการมาเยือนของป่ายลี่หง มาหาเจ้ามิได้มีใดเพียงมาเยี่ยมเยียนเท่านั้น ป่ายลี่หงกล่าวอ้างออกไปอย่างไร้เรื่องราว แน่นอนว่าเป้าหมายหลักในการมาหาหลิวฮ่วนครั้งนี้เพื่อจับตามองอีกฝ่ายไม่ให้คลาดสายตาไปไหนในช่วงนี้ ทำให้มันคลายกังวลเรื่องหลิวฮ่วนจะไปลงมือกับต้วนหลิงเทียน อย่างไรก็ตามกลับมีเรื่องหนึ่งที่ป่ายลี่หงคาดไม่ถึง ตอนนี้ไม่ใช่แค่หลิวฮ่วนคนเดียวที่ต้องการชีวิตของต้วนหลิงเทียน ถึงแม้ตลาดมืดหยินชานจะเพิกถอนภารกิจสังหารต้วนหลิงเทียนไปแล้วแต่กลับมีอีกผู้หนึ่งที่ต้องการฆ่าต้วนหลิงเทียนให้ตาย ด้านต้วนหลิงเทียนหลังจากอำลาป่ายลี่หงเขาก็เหินร่างดิ่งลงใต้ทันที ด้วยพลังฝึกปรือในปัจจุบันของเขาไม่จำเป็นต้องหลบซ่อนอะไรเพียงห่อเหินไปตรงๆอย่างไร้ความหวาดกลัว แน่นอนเพราะทิศทางมุ่งลงใต้นี้เป็นทิศทางไปยังชายฝั่งทะเลตอนใต้ของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ากล่าวไปก็เป็นพื้นที่ชายขอบที่ไร้สลักสำคัญกระทั่งยอดฝีมือขอบเขตสู่เซียนยังแทบไม่มี แน่นอนว่าแทบจะไม่มีแต่ก็พบได้บ้างประปราย ทว่าตอนนี้ขอบเขตสู่เซียนที่คุกคามเขาได้ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าแถวชายขอบแบบนี้เกรงว่าจะมีน้อยคนนัก เขาจึงไม่ต้องกลัวอะไรให้มากเรื่อง ฟุบ ต้วนหลิงเทียนที่เหินร่างเดินทางด้วยความเร็วธรรมดาช่วงแรกยิ่งมาก็ยิ่งความเร็วสูงขึ้นเรื่อยๆไม่นานก็มาถึงชายหาดอันกว้างใหญ่ไพศาล ชายหาดนี้นับว่าเป็นสุดขอบชายฝั่งของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าตอนใต้แล้วโผล่พ้นออกทะเลไปสักพัก ก็นับว่าออกจากดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าทันที อย่างไรก็ตามเมื่อเหาะมาถึงชายหาดต้วนหลิงเทียนก็หยุดลอยร่างค้างกลางหาวก่อนที่จะหันหลังกลับมาช้าๆลอบตามข้ามาตั้งนานจนมาถึงนี่แล้ว เจ้ายังไม่คิดจะออกมาอีกหรือ ต้วนหลิงเทียนกล่าวขณะมองไปยังสุดฟ้าไกลเสียงของเขาไม่ได้ดังอะไรมากมายแต่ก็ชัดเจนนักยังกลบเสียงคลื่นที่ซัดสาดเบื้องล่างได้หมดจด อย่างไรก็ตามไม่มีใครปรากฏตัวออกมาราวกับไม่มีผู้ใดอยู่ที่นั่น ทว่าต้วนหลิงเทียนยังคงเฝ้ารออย่างอดทนก่อนที่จะหันมองจับจ้องไปยังทิศทางหนึ่งกล่าวให้ชัดก็จับจ้องไปยังเมฆก้อนหนึ่งที่ลอยเอื่อยๆบนฟ้า ในที่สุดหลังผ่านไปครู่หนึ่งก็ปรากฏร่างค่อยๆเผยตัวออกมาจากด้านหลังก้อนเมฆ เจ้ารู้ได้อย่างไร ผู้ที่ออกมาจากด้านหลังก้อนเมฆเป็นชายชราผมขาวแก้มแดงแลไปคล้ายหน้าตาเยาว์วัยไม่สมอายุกลิ่นอายทั่วกายสงบบรรยากาศโดยรอบเสมือนเซียนวิเศษผู้หนึ่ง มันมองถามต้วนหลิงเทียนด้วยสงสัยแววตายังเผยความประหลาดใจไม่น้อย เจ้าคิดว่ามันยากนักหรือที่จะพบตัวเจ้า ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกไปเสียงเย็นแล้วนี่เจ้าเป็นใครถึงได้ลอบตามข้ามาแบบนี้ หากคนที่ติดตามเขามาเป็นหลิวฮ่วนเขาจะไม่แปลกใจอะไรเลยเพราะก่อนที่จะออกเดินทางเขาก็ได้จงใจปล่อยข่าวเรื่องการเดินทางกลับบ้านเกิดให้คนในสำนักจันจันแสงล่วงรู้กันไปทั่วแต่แรก เขาทำอย่างนี้ก็เพื่อล่อเหยื่อ จุดประสงค์ของการใช้เหยื่อล่อแบบนี้ก็เพื่อที่เขาจะได้ตกปลาใหญ่อย่างหลิวฮ่วน เขาตั้งใจจะล่อให้หลิวฮ่วนตามมาแล้วฆ่ามันทิ้งเสียตรงนี้ให้มันมาได้แต่ไม่มีวันกลับสำนักจันจันแสงได้ ด้วยพลังฝีมือของเขาในปัจจุบันคิดฆ่าหลิวฮ่วนเป็นอะไรที่เขามั่นใจนัก หลิวฮ่วนมันเป็นแค่ผู้ฝึกยุทธที่บรรลุถึงขอบเขตสู่เวียนขั้นยิ่งใหญ่ทั่วๆไปไม่ได้บรรลุถึงสูงสุดด่านพลังด้วยซ้ำยังห่างจากครึ่งก้าวเซียนลิบลับเขาจึงมั่นใจกว่า9ส่วนว่าจะฆ่ามันได้ เขาคิดฉวยโอกาสกำจัดหลิวฮ่วนให้พ้นทางล้างแค้นให้ครูเขาฟางหุยอย่างไรก็ตามเรื่องราวกลับผิดแปลกจนเขาประหลาดใจอยู่บ้างเพราะหลิวฮ่วนไม่ได้ตามมา และถึงแม้จะมีคนลอบตามเขามาจริงๆแต่มันกลับไม่ใช่หลิวฮ่วนเสียอย่างนั้น ทว่าคนผู้นี้ไม่น่าจะอ่อนด้อยกว่าหลิวฮ่วน เจ้าฆ่าศิษย์ของข้าไปทั้งคน ยังจะมีหน้ามาถามว่าข้าเป็นใคร ชายชราจับจ้องมองต้วนหลิงเทียนด้วยแววตาเย็นเยือกกล่าวถามเสียงเย้ย ข้าศิษย์เจ้า ต้วนหลิงเทียนประหลาดใจเล็กน้อยหลังจากที่ครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งเขาก็นึกออก ศิษย์สำนักจันจันแสงที่เขาฆ่าไปดูเหมือนจะมีแค่เฝิงฟ่านคนเดียว เท่าที่เขารู้เฝิงฟ่านผู้นี้ก็มีอาจารย์เป็นอาวุโสฝ่ายในของสำนักจันจันแสงเช่นกันเห็นว่าอีกฝ่ายชื่อเจ้าเฟิงทั้งยังเป็นอาวุโสฝ่ายในที่ไร้กาจติดอันดับ1 ใน 3ของอาวุโสฝ่ายในสำนักจันจันแสง เจ้าคือเจ้าเฟิงงั้นเหรอ ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนแทบจะมั่นใจได้ว่าชายชราหน้าอ่อนสมควรเป็นเจ้าเฟิงคนนั้น มิผิดข้าคือเจ้าเฟิง เจ้าเฟิงกล่าวตอบเสียงเย็น อาวุโสเจ้าเฟิงลำบากติดตามข้ามาไกลถึงนี่คงไม่ได้คิดมาเพื่อสนทนากับข้าหรอกนะ ต้วนหลิงเทียนมองถามเจ้าเฟิงด้วยรอยยิ้ม ถึงแม้จะไม่ทราบว่าฉะนั้นต้วนหลิงเทียนถึงยังยิ้มร่าสงใจอยู่ได้แต่เจ้าเฟิงก็ไม่หวั่นไหวอะไร แน่นอนว่ามันไม่ได้กังวลเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนมียอดฝีมือลอบคุ้มครองแม้แต่น้อย ด้วยพลังฝีมือของมันมันเชื่อมั่นนักว่าหากไม่ใช่ยอดฝีมือครึ่งเก้าเซียนหรือขอบเขตเซียนมาเอง มันย่อมเอาชนะได้ และต่อให้เป็นป่ายลี่หงลอบคุ้มครองอย่างลับๆมันก็ต้องพบเจอตัวอีกฝ่ายแต่แรก จะตายอยู่แล้วมีค่าเจ้ายังทำใจเย็นอยู่ได้ อาศัยความกล้านี้ของเจ้าก็นับว่าเหนือกว่ารุ่นเยาว์คนอื่นไปมากน่าเสียดายที่ข้ามิอาจปล่อยให้เจ้ามีชีวิตอยู่ได้หลังจากที่เจ้าฆ่าศิษย์รักของข้า เจ้าเฟิงกล่าววาจาออกมาฉะฉานนัก อาวุโสเจ้าเฟิง ต้วนหลิงเทียนหัวเราะเบาๆค่อยกล่าวเป็นศิษย์เจ้าเฟิงฟ้านส่งสารท้าประลองเป็นตายถึงข้าเอง มันคิดฆ่าข้าหรือเจ้าคิดว่าข้าสมควรยืนนิ่งๆให้มันฆ่า แค่เพราะมันเป็นศิษย์ของเจ้างั้นเหรอเจ้าเฟิง